วันนี้เราก็จะมาเล่นเกมอะไรก็ไม่รู้นะคะ แต่ว่า ก็สนุกค่ะ นะคะ ก็คือ Roblox นั่นแหละค่ะ ส่วนใหญ่ฉันชอบรีวิว Roblox มากกว่าค่ะ มันคืออะไรหรือคะเมื่อกี้ ฉันจะไปประจนภัยในแมป โอ๊ยเข็ดหลังนอนดีกว่า ก็ดีแค่ไหนที่ฉันไม่พูด โอเค จวบ หมุนหน้าจอก่อนหน้าจอพลิกคว่ำ โอเค เอ้า คนกำลังปัดเนื้อปัดผมเลยโธ่ ในแบบนี้เราเคยเข้ามาเล่นแล้วแต่ว่าก็ขอเล่นอีก โอ้ไม่นะ ฉันว้าไปเลยแล้วกัน ฉันถึงได้เท่าไหร่เนี่ย อ๋อ40เลยเลย42เลยเหรอ ไอแดดสร้างปัญหานี่เอง สร้างปัญหาได้ทุก อ๋อไม่ใช่คนละด่านนี่ว่า โอเค แมปซึ้งๆอ๋อโถโอ้โถอีก แล้ว เอ้ยฉันคือตกค่ะตกเข้าไป ติ่ง จิ๊บโอเคตกเข้าไปอีก น่าจะมีคนด่าใช่ไหมสักคนหนึ่งอะ ไม่น่าจะมีนะเพราะเพิ่งเคยถ่ายครั้งแรกโอ้ยตาย เสียงคือแบบเสียงง่วงนอนไม่ไหว แต่ก็ฉันง่วงจริง ตีเท่าไหร่ได้เนี่ยโอเค ก็น่าจะเป็นเวลาที่ทุกคนน่าจะ หลับกันหรือเปล่าบางคนก็หลับบางคนก็ไม่หลับแต่ตอนนี้ฉันน่าจะนอนไม่หลับเพราะ ดูหัวร้อนสุดๆแต่ดีนะจะมีวิธีมาจากยูทูบเบอร์คนอื่น ไปสบายเลย จวบอะจวบอะจวบอะจวบ เสียงอะไรวะ อุ๊ยอุ๊ย โอ้โอ้ตาเบลอแล้วตาเบลอแล้วตกแล้วตกแล้ว โอ้ยแมปยิ่งง่วงนอนอยู่ด้วยไอ้คนยิ่งง่วงนอนอยู่ด้วยเจอแมปนี้เทียวโอ้โอ้โอ้โอเคเริ่มแล้วเริ่มไปแล้วสติเริ่มไม่อยู่กับเนื้อกับตัวแล้ว ถ้าจะหลับคาถ่ายแบบนี้ไม่ได้นะเว้ย ฉันอย่าทำให้ตัวเองง่วงนอนโอ้ย ง่วงนอนหน่อยเดี๋ยว ก็ฉันง่วงดิ
ไม่รู้ตอนนี้ฉันกำลังแต่งบ้าน
ฉันง่วงนอนจนฉันกระโดดพลาดเลยเนี่ย
เอายาพิษอาบไว้
มันตรงนี้มาโดนไหมเอ้า โถเอ้ยมันหลอกเรา เราคิดว่าเดินไม่ได้ ถึงสักที กระโดดนี่ก่อน เล็กมาก โอ้โหฉันไม่ชอบเลยเล็กๆแบบนี้ จะมีไปถึงไหน แต่ดีนะไม่ได้ชำนาญด้วยซ้ำ โอ้ยกระโดดใหม่ด้วย ฉันถูกใจสิ่งนี้เป็นอย่างมากนี่มันผู้หญิงคนเมื่อกี้นี่ ฉันจะไม่พูดแล้วง่วงนอน ฉันต้องใจเย็นๆเพื่อถ่ายคลิปอยู่ นะคะ ชุบโอ๊ย มายิ่งอยู่ฉันยิ่งเบลอเข้าไปกว่าเดิม ชีวิตฉันคือแบบ เพื่อคนดู ตอนนี้เราผ่านมาแล้วนะคะ ถ้าไม่หยุดคลิปนี้คือผ่านไม่ได้ใช่ไหมเนี่ย โอเคต่อ แล้วสติเริ่มไม่อยู่กับเนื้อกับตัวแล้ว นั่นไงว่าแล้ว เดี๋ยวว่าฉันแคบ ฉันน่าจะแคบ จุบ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 เอ้ยอย่าซิกแซกอย่าซิกแซกแรง เดี๋ยวมันตก ขยี้ตาเป็นเอ้าคนกำลังเคลิ้มเลย อุ๊ยสนุกมากเลย โอเคโอเคจ้าไม่หนู ฉันไม่เคยชอบแบบนี้เท่าไหร่แต่นะ แต่ขอให้ผ่านแล้วกันติดหัวไปหนึ่งทีขับไม่ถูก โอเคเอามีอีกชั้นหนึ่งลำบากอะ ติดหัวอีก หนักกว่าเดิมหนักกว่าเก่าเยอะ จุ๊บติดหัวอีก เป็นคนที่ไม่กล้ากระโดด แต่คนอย่างเรานะนี่ดาวโอ้ยดาว ทำไมยิ่งอยู่มันยิ่งหนาวกว่าเดิมเนี่ย อุ้ยมันหายนี่หว่า ก็ขยี้ตาไปกระโดดไปได้ไงวะเนี่ย ถ้าโดนมันก็ช่างมันเถอะ ตอนนี้ฉันง่วงนอนไม่ไหว ง่วงนอนฝุดๆถ้าเรื่องนี้จับฉันนอนแล้วนะไอเดีย เธอก็ง่วงใช่ไหมฉันรู้จะฟังจากเสียงเธอเธอเริ่มอุ้ยจะตายแล้ว โหเริ่มปิดเลย ฉันจะเล่นให้หมดเลยแต่มันน่าจะเยอะเลยน่าดู ใช่ไหม ใช่เปล่า ง่วงนอนสุดๆ ขอให้ดาวดังเหมือนคนอื่นแล้วกัน ว้าว เฮ้ยมันโดนแล้วตายนี่นา โดนมันโหลไก่รอบแล้ว ว้าว โอ้ยฉันชอบสีดำเพราะสีดำคือสีที่ น่าง่วงนอนอ๊อบโถไอ้โดนแล้วตายก็ไม่บอก ใครโอ้โหกระโดดข้ามเลยนะโอ้เจ็บจ้า คุณยิ่งเปิดแสงเยอะๆด้วยหนักกว่าเดิมเลย หนักกว่าเก่าเยอะ มีมุมกล้องไหนบ้างที่มันไม่มีแสงเนี่ยมุมกล้องนี้มุมกล้องเนี้ยมุมกล้องเนี้ยที่เห็นหัวฉันเนี่ย นะ โอ้ยไอจุดอะไรเนี่ยห้ามโดนแน่เลยโดนเลือดลดแน่ๆ เกือบกินออกมาจริงไหมนะ ฉันจะถ่ายอีกนิดนึงแล้วฉันจะพอก็เพราะฉันง่วงนอนไม่ไหวแล้วฉันจะไม่บ่นเลยบ่นคนอะไรว่าบ่นคนง่วงนอน ไปไงนะเนี่ย โอเค ฉันจะถึงแค่เคียมไอ้ก้อนกลมๆนั้นก็พอแต่ นั่นน่ะน่าจะมีคนเห็นนะ ฉันกลัวจะไม่มีคนเห็นอะ ก็ก้อนกลมน่ะ นั่นน่ะก้อนกลมๆคนนั้นนั่นแหละ ก็จะไปให้ถึงตรงนั้น โอ้ฉันไปกดผิดทำไมเนี่ย ขี้กดผิดจริงแล้วนี่ ตกไปเลย ตอนนี้ฉันคิดถึง ฉันกำลังนับแกะในสมอง แกะหนึ่งตัวผ่านไป แกะสองตัวผ่านไป แกะสามตัวผ่านไป แกะสี่ตัวผ่านไป แกะห้าตัวผ่านไป แกะหกตัวผ่านไป แกะเจ็ดตัว เสียวมากเลยเล่นด่านนี้ มันทะลุใช่ไหม หรือยังไง ใกล้ถึงแล้ว
เล่นจนฉันแบบคิดไม่ไหว
นี่ใช่ไหม ถึงเรื่องนี้ใช่ไหม ใครรู้ช่วยบอกหน่อย ใช่ไหม เราถึงนี้ใช่ไหม ใช่เราถึงนี้แล้ว เดี๋ยวเราไปถึงด่านนี้ก่อน พอนะคะอ้าวโอเคพอทุกคนนะ พอกันแล้วก็จะพอแค่นี้แหละ Good.